ธุรกิจจะเติบโตแบบไร้ขีดจำกัดได้ต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะโตธุรกิจค่ะ อยากให้ธุรกิจเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่โตแล้วหยุดโตแล้วชะงักหรือว่าโตอยู่แค่นั้นนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆในการที่จะโตธุรกิจนั่นก็คือการที่คุณจำเป็นจะต้องมีทีมค่ะ แล้ววันนี้หลายๆคนค่ะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในทีม รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจลูกน้องตัวเอง รู้สึกไม่อยากมีลูกน้อง ฉันอยากทำทุกอย่างค่ะ เพราะว่าฉันไม่ไว้ใจใครเลยค่ะ ดังนั้นวิธีแก้ในสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือการที่คุณจะต้องรู้ว่าคนเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณอยากให้ใครบางคนเขาเก่งขึ้นทำได้มากขึ้น มีความสามารถมากขึ้นทำแทนคุณได้ คุณก็จำเป็นที่จะต้องสอนเขาค่ะ คุณจะต้องมีการเทรนทีม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มองไปในอนาคตว่าอยากมีธุรกิจที่เติบโตค่ะ คุณก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในการที่จะสามารถถ่ายทอด ฝึกสอนพัฒนาลูกทีมของคุณ ให้เขาเติบโตขึ้นมาเพื่อจะเก่งเหมือนกับคุณ เพื่อที่จะเป็นแม่ทัพให้กับคุณ และเราก็สามารถที่จะไปทำสิ่งที่มันสำคัญกว่าได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ใครยังติดอยู่กับเรื่องที่ว่าฉันเก่งคนเดียว คนอื่นทำแทนไม่ได้นะคะ ก็ลองเอาเรื่องนี้ไปคิดดูนะคะ และถ้าใครเห็นด้วยกับจอยนะคะ ว่าการจะเติบโตต้องมีทีมแล้วก็พิมพ์มาบอกจอยหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ